ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนคียพันธ์นะครับ ผมเป็นใครมาจากไหนกรุณาไปฟังคลิปเสียง วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 และ ในปีนี้ รายการของเรา นำเสนอท่านที่ใดบ้าง ก็กรุณาไปฟังรายการวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ทีนี้สัปดาห์นี้ เราก็กำลังคุยกันถึง เรื่องเกี่ยวกับชีวิต กับที่ดิน นะฮะ ชีวิตกับที่ดิน ซึ่งเราคุยกันมาแล้ว นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตกับที่ดิน ยังมีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกเยอะเลยครับ พี่น้องครับ แต่ก่อนอื่นผมจะบอก เคล็ดลับ กับท่านสักนิดหนึ่ง บางคนเนี่ย เป็นทุกข์เป็นร้อนที่จะต้องไปเสาะหาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่ตัวผมเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่เคยไปเสาะหา แต่ ทุกที่ ที่ไปมีที่ดินเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจาก ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ย เขาเดือดร้อน และก็เขามีความจำเป็น จะต้องขาย นะ ก็ไปช่วยเขา ซื้อ นะแล้วเราก็นำเอาที่นั้นเนี่ยมาทำประโยชน์ต่อเนื่อง คือการถ้าเราซื้อที่ดินในลักษณะอย่างเนี้ย มัน ใจเราเป็นสุขครับ คือเขาขาย เขาก็มีความสุข เขาไม่ได้ขายเพราะความทุกข์ เขาก็มีความสุขที่ได้สตังค์ไป เราได้ที่มา เราก็มีความสุขว่า เราได้ช่วยเหลือผู้ที่เขากำลังเดือดร้อน ในขณะเดียวกันเราก็มั่นใจว่าที่ที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์เนี่ย นะครับ ก็ จะ ทำให้เกิดประโยชน์ กับบ้านเมืองแล้วก็สังคมชุมชน อันนี้แต่ถ้าไปดูแล้วเขาก็ไม่ได้อยากขาย ไปเคี่ยวเข็นเขาไปขู่เข็นเขาไม่เอาเด็ดขาดแบบนั้นแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่าถ้าซื้อมาแล้วทำประโยชน์ไม่ได้ ก็อย่าไปเอามาเป็นภาระ นะครับนี่แต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี่การที่ท่านจะมีที่ดินกับการที่จะมีทรัพย์สิน กับการที่จะมีเงินเนี่ย มันจะต้องสมดุลกันนะ ไม่ใช่ว่ามีที่เต็มไปหมดแล้วก็หนี้ก็ตามมา อย่างที่เขาเคยคุยกันเล่นๆบอกว่าที่แปลงเนี้ยโอ้สวยมาก ข้างหน้าติดถนน ข้างหลังติดแม่น้ำ นะข้างๆมีวัด มีโรงเรียน <laughs> แต่ที่แปลงนี้ติดอยู่ในแบงก์ไอ้อย่างนั้นนะไม่มีประโยชน์แต่ประการใด นะครับ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟัง อย่างวันหนึ่งเนี่ย จู่ๆผมก็ไปมีที่ ริมแม่น้ำท่าจีน นะสาเหตุ เพราะว่า คนที่เขามีที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนเนี่ย เขาจะขายให้ใครก็ไม่รู้ นะครับทีนี้ คนที่มาชวนผมไปซื้อเนี่ย ปรากฏว่าเขาถมดิน อยากจะมีที่ออกแม่น้ำ แล้วก็ไปถมดินเนี่ย ล่วงล้ำเข้าไปในที่ของคนอื่นที่จะขายนี่แหละ ทีนี้ถ้าเกิดคนนั้นเขาไปขายคนอื่นเนี่ย คนนี้ที่ลงทุนถมดินไป ก็จะไม่ได้เงินคืน นะครับเขาก็มาชวนให้ผมไปซื้อ บอกว่า ช่วยไปซื้อหน่อย แต่ว่าเมื่อซื้อแล้ว เขาขอเงิน ค่าถมดิน ที่ถมไปตรงในที่ที่เราจะซื้อมานี่แหละ ขอคืนด้วย นะเขาก็มาแค้น มาเคี่ยวเข็น ผมเองก็ไม่ค่อยได้มีความพร้อมหรอก แต่ว่าพอมีเครดิตอยู่บ้าง แล้วก็เผอิญ ปกติผมก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮา มีงานสังสรรค์ในหน่วยงานอะไรต่ออะไรแล้วก็ไปสังสรรค์ แล้วก็ไปรู้จัก นายแบงค์อยู่คนหนึ่ง นะครับ จะเรียกว่านายแบงค์ก็ไม่ได้เรียกว่านางแบงค์ก็ได้ <laughs> เพราะว่าเธอเป็นสุภาพสตรี ชอบร้องเพลงร้องเพลงเพราะผมเป็นพิธีกรก็ชวนท่านร้องเพลงเรื่อย ท่านก็บอกว่า อาจารย์มีโฉนดอยู่บ้างไหม ผมบอกผมมีโฉนดอยู่ใบหนึ่ง ซื้อที่ไว้ แล้วบอกอาจารย์เก็บไว้ไหน ก็เก็บไว้บ้าน เขาบอกเก็บไว้บ้านไม่ปลอดภัยอ่ะ เอาโฉนดมาเก็บไว้แบงก์ปลอดภัยกว่า ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาหมายความว่าไง เขาบอกอาจารย์ อย่างอาจารย์ทำการเกษตรเนี่ย บางครั้งมีคนเดือดร้อนมาขอให้อาจารย์ซื้อที่หรือบางครั้งมีคนที่เขา หรืออาจารย์ไปเห็นแล้ว ที่ก็ราคาไม่แพง และอาจารย์ก็อยากจะลงทุน อาจารย์เอาโฉนดมา แล้วหนูให้อาจารย์เนี่ย เขาเรียกว่าเปิดวงเงิน OD ผมก็ไม่รู้ OD คืออะไร OD มันก็ย่อมาจากคำว่า overdraw over คือเกิน draw ก็คือการถอน ก็หมายความว่าไม่ต้องมารอทำเรื่องเจอที่ไปหาแบงก์กู้เงินแบงก์มาซื้ออะไรเงี้ย เรามีเครดิตดีเขาก็เอาโฉนดเราไว้ แล้วเราก็ ไปมีวงเงิน นะฮะ วงเงินหนึ่ง ชนิดที่เรียกว่าถ้าเราเจอที่ที่เราอยากจะซื้อหรือจำเป็นต้องซื้อ เราก็เขียนเช็ค ซื้อได้เลย แต่พอซื้อปั๊บ เราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย เงินที่เราเบิกเกินบัญชีที่เรียกว่า overdraw เนี่ย นะครับ ก็ ท่านก็แนะนำอย่างนั้น ผมก็เชื่อ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่นักลงทุนไม่ค่อยมีความรู้อะไรเขาก็สอนผม มันก็เป็นจริงอย่างเขาว่าครับ ต่อมาพอเจอที่ดิน ที่ คนขายก็เดือดร้อน เราก็ว่าที่นี้ก็เหมาะเพราะว่ามีตำนานเกี่ยวข้องกับชีวิตเราด้วย เราก็เบิกเงินเกินบัญชี มาซื้อที่ และเราก็ผ่อนโดยที่เสียดอกเบี้ยให้กับแบงก์ตอนนั้น ดอกเบี้ยเงินเกินบัญชีร้อยละ18หมายถึงว่ากู้มา100 บาทคุณต้องจ่าย118 บาทต่อปีนะไม่ใช่ต่อเดือน ครับ อันนี้ก็ เป็นนักธุรกิจเป็นนายแบงค์ที่ให้คำแนะนำผม ผมก็เลยมีเงิน ที่ว่ามีเงินใช้อะ แต่ว่าถ้าจะใช้ต้องเสียดอกเบี้ย เนี่ยครับก็เป็นจุดเริ่มต้น ผมก็เลยไปซื้อที่ริมแม่น้ำท่าจีน ที่เขาขาย มาแปลงหนึ่งเล็กๆต่อมาที่ข้างเคียง ก็อยากจะขาย ผมก็ดูว่าที่ข้างเคียงเนี่ย ตามประวัติศาสตร์ มันเป็นที่ที่สุนทรภู่ เคยล่องเรือผ่านที่แปลงนี้ เอาผมก็ซื้อ แต่ซื้อแล้วปรากฏว่า มันก็ไม่มีทางออก นะครับ ไม่มีทางออก ก็อาศัยบ้านญาติกันที่จะเดินเข้าไปถึงที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นที่ตาบอดที่ทำอะไรไม่ได้ ต่อมาวันหนึ่งเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีคนรู้จักกัน เขาก็ มีงานมั่น ผมก็ไปเป็นพิธีกร ก็มี รุ่นพี่ที่ผมนับถือเป็นอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านรู้ว่าผมมีที่ ท่านก็บอกไหนขอไปดูหน่อย ว่าที่ผมเนี่ยเป็นยังไง ผมก็ไปดูครับผมก็พาท่านไปดู เดินลัดเลาะเข้าไป ท่านก็บอกเฮ้ย ซื้อได้ยังไง ที่ตาบอดเขาเรียกที่ตาบอด ซื้อไม่ได้ ถึงจะมี ติดริมแม่น้ำอะไรก็เถอะ เพราะฉะนั้น วิธีการท่านก็ไปยืนข้างๆ แล้วก็บอกที่ข้างๆเนี่ยของใคร ผมก็บอกว่าของอาแปะคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ บอกไปถามเขาสิเขาขายไหม ผมก็บอกเขาขายครับ แต่เขาขายแพงนะ บอกทั้งหมดเนี่ย4 ไร่กว่าๆเนี่ย เขาขาย 1.5 ล้าน ปรากฏว่าพี่ที่ผมนับถือเป็นอาจารย์ท่านบอก 1.5 ล้านก็ต้องไปซื้อผมบอกโอ้ยตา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 ยเป็นไปไม่ได้ <laughs> ที่ ข้าราชการตัวเล็กๆอย่างผมจะไปเป็นหนี้ต้อง 1.5 ล้าน นะครับ ปรากฏว่า ท่านก็บอกว่า ให้ไปหาเฒ่าแก่คนหนึ่ง ซึ่งเฒ่าแก่คนนี้เป็นคนดีมีคุณธรรม แล้วก็ชอบช่วยเหลือคน ผมก็เป็นคนมีบุญนะครับ พอเฒ่าแก่รู้ เฒ่าแก่ท่านก็บอกว่า อาจารย์ ไปซื้อมาเลย เอาเงินผมไปก่อน ผมไม่คิดดอกเบี้ยอาจารย์ นะเอาเงินไปซื้อมาก่อน แล้วอาจารย์หาทาง เอาที่แปลงเนี้ย ไปเข้าธนาคาร ไปกู้เงินธนาคาร แล้วค่อยเอามาคืนผม หมายความว่ามันต้องรีบไปซื้อ ผมก็ เอาละเมื่อเฒ่าแก่เสนอแนะอย่างนั้นเราก็ทำตามเชื่อผู้ใหญ่ ก็ไปซื้อ พอผมเข้าไปซื้อปั๊บ ไม่ถึงวางเงิน 6,000 บาท ไม่ถึง1 ชั่วโมงต่อมาเนี่ย เจ้าของที่ก็บอกว่า เนี่ย พอมาวางเงินเรียบร้อยตกลงกับอาจารย์เรียบร้อย ก็มีคนอีก2 เจ้า จะมาขอซื้อที่แปลงที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมก็บอก ไอ้เรื่องที่เนี่ยมันก็แปลก มันของใครของมัน เพราะเวลาจะไปซื้อที่เนี่ย <laughs> ผมไม่ใช่สายมูนะ แต่ถามเจ้าที่ซะก่อน ว่าจะให้เรามาอยู่ไหม แล้วมันก็เป็นเรื่องแปลกอะครับ ตกลงผมก็เลยมีที่เป็นตัว L นะมีทางเข้าจากถนน แล้วก็ไปมีที่ริมแม่น้ำท่าจีน รวมๆแล้วก็ประมาณ7 ไร่ ซึ่ง ที่ริมแม่น้ำมันหายาก นะฮะ ทีนี้ ไอ้ผมก็เป็นคนที่ แปลกไม่ได้เชื่อสายมู แต่วันหนึ่งผมก็ไปนั่งดู ที่ผมเนี่ย มันก็มี เป็นคล้ายๆเหมือนน้ำมันอะ ผุดขึ้นมาริมตลิ่งอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีตำแหน่งเดียวนะ ผมก็บอกแล้วผุดขึ้นมามันเป็นสีสนิม ไอ้ตรงนี้มัน ที่ข้างล่างมันเป็นอะไร นะครับ แล้วไม่รู้เป็นเพราะจิตนิวรณ์หรือเปล่า ผมก็ ถามไปดูทีไรมันก็เป็นอย่างนี้ทุกที วันหนึ่งก็เกิดฝันนะ <laughs> อันนี้ก็ฟังดูจะไร้สาระนิดหนึ่งเอาทนฟังหน่อย ก็เกิดฝันว่าไปขุด ไปเตรียมที่ทางอะไรตรงที่ เห็นว่ามีผุดไอ้น้ำมันผุดขึ้นมาเนี่ย แล้วในฝัน ก็ว่าโอ้ ขุดขุดไป ก็ไปเจอหีบสมบัติ นะ เปิดมาดูมีพระเครื่อง มีตู้เก็บสมบัติอะไรต่ออะไรเยอะแยะ ผมก็สั่งในฝันนะในฝัน บอกเฮ้ยอย่าไปยุ่งของเขา เก็บเก็บเก็บ แล้วพอเงยหน้าขึ้นมาบนตลิ่ง ก็เจอลุงแก่ๆคนหนึ่ง ใส่หมวกกะโหล่ผ้าขาวม้าเขียนพุงเสื้อหม้อห้อม แล้วก็ถือไม้เท้า เดินมา ผมก็เอาสวัสดีลุงจะไปไหนครับ ลุงแกก็บอกว่าผมเป็นเจ้าของที่แปลงนี้ นะ ผมเป็นเจ้าของที่แปลงนี้ เขาบอกดีอาจารย์ อาจารย์มาอยู่ดี ทำให้ที่ผมเนี่ยสวย ได้รับการพัฒนา นะ อาจารย์อยู่เหอะรับรองอยู่สบาย นะครับ กำลังคุยกับลุงอยู่ หลวงพ่อวัดตรงกันข้าม นะซึ่งเป็นน้าหลวงน้าผม ก็เดินมาบอกอ้าวคุยอะไรกันเหรอ แล้วท่านก็ไปคุยกับ ลุงในฝันแล้วผมก็ ตกใจตื่น นะครับเอ๊ะ ทำไมอยู่ๆฝันได้ <laughs> เป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ก็เลยไปเปิดดูโฉนด โฉนดก็เป็นโฉนดสมัยรัชกาลที่5นะแผ่นใหญ่ๆไปเปิดดูโฉนด ไปดูชื่อเจ้าของที่ เขาก็ชื่อกำนันจุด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  ผมก็ไปถาม ชาวบ้านใกล้เรือนเคียง บอกว่าที่ที่ผมอยู่เนี่ย เดิมเป็นที่ใคร ชาวบ้านก็บอกว่าเป็นที่กำนันคนนี้ <coughs> ซึ่งตรงกับในโฉนดที่ผม ดูแล้วว่าชื่อนี้จริง ผมถามว่าแต่งตัวยังไง เขาบอกว่า ใส่หมวกกะโหล ที่เขาเรียกหมวกกำนัน แล้วก็แต่งตัวอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น สิ่งที่บรรยายมาเนี่ย ก็คือบุคลิกของคนที่ผมฝัน นะครับ โอ้ ผมก็เลยรีบ จัดหา ดินไปถม ที่ทางตรงนั้นเพื่อไม่ให้ใครมาแตะต้องทรัพย์สมบัติของเขา นะครับ แล้วผมก็ชักมีอาการเชื่อนิดๆแหละ นะฮะแต่ผมก็จะต้องทำ เหมือนกับที่เขาบอกว่าต้องทำที่ให้สวย ผมก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ครับ ทำโครงการปลูกป่าริมแม่น้ำที่ใช้ชื่อเก๋ๆว่า ป่าไม้กับสายชน ทุกวันนี้ที่แปลงนี้ก็เป็นที่ป่า บ่อยครั้งที่ผมเดือดร้อนผมคิดจะขาย นะฮะผมคิดจะขาย แต่ทุกคนเข้าไป ก็บอกไม่รู้เป็นยังไงเข้ามาแล้ว ขนลุก <laughs> ไอ้นี่ ไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับนะ แล้วทุกคนก็บอกว่า ไม่ได้หรอกอาจารย์แปลงนี้ซื้อไม่ได้ บอกทำไม มันรู้สึกว่ามีคนมาบอกว่า มันเป็นของอาจารย์ มันจะต้องไม่เป็นของคนอื่น เนี่ย ทุกคนที่ไปดู ก็จะบอกแบบนี้หมดแล้วทุกคนก็จะปฏิเสธการซื้อที่แปลงนี้ คือมันจะมีจริงไม่จริงเราไม่รู้ครับแต่ผมกำลังจะบอกท่านว่าเวลาท่านจะไปมีที่ ที่ตรงไหนเนี่ย ก็ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ให้ทำไว้ก่อน เขาเรียกว่าบอกเจ้าที่เจ้าทาง ลูกจะขอมาอาศัย นะมาทำประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลบหลู่ดูถูกเจ้าที่เดิม เพราะว่าสมบัติผลัดกันชม มันก็คนจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่ง แล้วผมไปอยู่ที่เนี่ย ผมก็สบาย ที่แปลงเนี้ยในขณะที่อากาศข้างนอกร้อนตอนนี้ของผมเป็นสวนป่า นะครับ แล้วก็ อุณหภูมิจะต่ำกว่าข้างนอกสัก3องศาเห็นจะได้ 3-4 องศาเย็น ลมพัดเย็นสบาย นะฮะเสมือนเจ้าที่คุ้มครอง แล้วก็มีหลายครั้งที่คิดจะขายยังไงก็ขายไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าที่รักเรา การไปมีที่แบบนี้เนี่ยมันทำให้จิตใจเราเนี่ยสบาย เพราะฉะนั้นเอาเหอะ จะเปลืองธูปกี่ดอก หรือจะ ทำพิธีกรรมอะไรเล็กน้อยก็ทำไปเพื่อความสบายใจ คราวนี้ผมก็มีพี่ชาย วันหนึ่งผมก็รับไปอยู่ที่ผมแปลงเนี้ย แล้ววันหนึ่ง พี่ชายผมก็เก็บกระเป๋า นะฮะ <laughs> เก็บกระเป๋า จะออกจากบ้านเอาผมก็ถามว่าจะไปไหน เขาก็บอกว่า เมื่อคืน ก่อนนอน เขาจุดธูป แล้วก็เขาบอกว่า เจ้าที่มาไล่เขา ไม่ให้เขาอยู่ แล้วเขาก็จะไป ผมบอกเฮ้ยอยู่ก่อนไม่มีคนดูแลสวน เขาบอกไม่ได้อะ เจ้าที่ไม่ให้อยู่ยังไงเขาก็จะไป <laughs> วันรายการวันนี้ขออภัยนะเป็นสายมูนิดหน่อย และที่สุดเขาก็ต้องไปอยู่กับพี่ชายผมอีกคนหนึ่ง จนวันหนึ่งเนี่ย เขายังไม่หมดกรรมเขาตกตึก3ชั้นแต่ไม่เสียชีวิต ผมก็ขอเจ้าที่เจ้าทางรับกลับไปอยู่ที่แปลงเนี้ย จน2 ปีต่อมาก็เสียชีวิตก่อนเสียชีวิตก็ดวงตาเห็นธรรม พี่น้องครับ ผมกำลังจะบอกว่าถ้าท่าน มีที่ นะท่านมีทุนไหม มีทุนอย่างที่ แบงค์เคยเสนอผมไหม มีเงินคล่องๆไหม หรือว่าต้องตะเกียกตะกาย ไปหากู้หายืม นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อมีที่ท่านต้องเคารพเจ้าที่ การเคารพเจ้าที่ ก็จะทำให้จิตสำนึกของเราเนี่ย ไม่ปล่อยที่ รกร้างว่างเปล่า ก็จะพัฒนาพื้นที่ และถ้าท่านมีความเชื่อเรื่องนี้ ที่ของท่านจะไม่รกร้างว่างเปล่า ที่ของท่านก็จะปลูก ไม่รู้จะทำอะไร ปลูกป่าครับ ปลูกป่าให้แผ่นดิน ปลูกป่าริมสายชนป่าไม้กับสายชน แล้วก็ปลูกป่าให้ความร่มเย็นกับเจ้าที่เจ้าทาง นะฮะแล้วที่สุด วันนี้ต้นไม้ที่ผมปลูกจากต้นคืบเดียว วันนี้สูงเกือบ20 เมตร นะฮะ จากต้นละคืบเดียววันนี้ผมโอบ ไม่รอบ เส้นรอบวงของต้นไม้อะครับ และเป็นไม้มีค่าเป็นไม้ประดู่ ซึ่ง ถ้าขายตัดแล้วมันก็จะแตกหน่อใหม่ ให้เรา นะฮะเดี๋ยวท่านโปรดติดตามฟังต่อไปว่า ถ้ามีที่ว่างเปล่าโครงการทำวนเกษตรหรือว่าปลูกป่าในพื้นที่นั้นจะได้ประโยชน์อะไรและมีวิธีกรรมยังไงโปรดติดตามต่อไปนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร